ทางเข้าก็เป็นแบบนี้แหละครับ ถนนลูกรัง บางทีถ้ารถสวนกันก็ ต้องอารมณ์อร่วยกันนะครับ หลีกกันเอาเอง ก็แคบครับ แต่ความจริงแล้วนี่ มันก็มีทางเข้าและทางออกนะครับ คือ ให้รถเนี่ยไม่ต้องมาสวนกันนะครับ คือเข้าทางหนึ่ง แล้วก็ออกทางหนึ่งครับ เราก็จะเข้าไปหา ที่จอดรถกัน เพื่อให้ง่ายๆนะครับ ให้ถอยออกง่าย แล้วก็กลับรถง่าย เนี่ย ใกล้จะถึงแล้วครับ ทางเข้าก็เป็นแบบนี้กันละ เดี๋ยวจะเลี้ยว ไปจอดทางด้านซ้าย ลองดู ว่าจะมีที่จอดไหม ถ้าขับขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ย กลัวว่ามันจะกลับรถยาก แล้วก็ไม่มีที่จอดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะฮะ คนก็มาเยอะสักหน่อย เดี๋ยวไปจอดทางด้านขวาลองดู โอ้ เห็นว่างพอดีครับ เดี๋ยวเราจะเอารถ หน้ารถเนี่ยเข้าไปเลย เนี่ย เออ พอดีเลยครับ มีต้นไม้เป็นร่มเป็นเงาด้วย จอดตรงนี้แหละครับ ตอนแรกเราก็มาเจอก้อนหินที่เขียนว่าภูดานไห ก็ต้องถอดรองเท้าไว้บริเวณนี้ครับ ใส่เข้าไปไม่ได้นะ ป้ายนี้ก็แสดงแผนที่ส่วนต่างๆของวัดครับ บริเวณด้านหน้านี้จะมีพระพุทธรูปงานปั้นและงานแกะสลักจากหิน จะมองเห็นพระพุทธรูป ทั้งปางลีลาปางไสยาสน์ครับ ครับสวยงามมากครับ เรียงรายไปด้วยพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินครับขนาดเล็กๆปางนาคปก นี่ก็เป็นพระแกะสลักจากหิน หนักถึงยี่สิบสองตันเลยทีเดียว จะพาไปเดินดูน้ำตกแล้วก็ เข้าไปดูในถ้ำเหล็กไหลนะครับ
บริเวณนี้ก็เป็นเจดีย์นะครับ มีน้ำตกแล้วก็เป็นธรรมชาติเลยทีเดียว ผมว่าใต้น้ำตกจะมีถ้ำหรือเปล่ามันต้องเดิน ไปดูถ้ำก่อน นี่ครับ น้ำตกดังสนั่นหวั่นไหว ทางนี้ไม่มีทางเข้าครับเรา ต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งละมั้ง มาผิดทางก็ ไม่มีทางไป
ทางนี้ใช่เลยครับคงไม่ผิดอีกแล้ว
อืม พระปางลีลาครับมีมารวิชัยปางลีลาแล้วก็ปางไสยานนะครับ
พญานาคเก้าเศียรเนี่ย เรียกว่าพ่อปู่ศรีสุทโธ นี่แหละครับทางเข้าถ้ำเหล็กไหล เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างใน ภายในถ้ำก็จะมีผนังที่ประดับด้วยลูกแก้ว แล้วก็มีพระพุทธรูปครับ ทำเป็นหินย้อยสวยงามมาก
มีพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระประธานครับ
ดูด้านบนนะครับ มีความสวยงาม ครับ เห็นว่าข้างในเป็นเป็นลูกแก้วครับ มีหลืบมีช่องให้เข้าไปด้วย เป็นลูกแก้ว
ลูกแก้วหลากสี
ครับพามาดู เราเดินลัดมาได้เดี๋ยวเราเรากลับก่อน มาทางเดิน จะหลงถ้ำหรือเปล่า มีความซับซ้อนนะครับ นี่เป็นบ่ออะไร มีธนบัตรแล้วก็เหรียญ เต็มไปหมดนะครับ เป็นลูกแก้วครับ เป็น งานที่มีความประณีตนะฮะ ขออนุญาตไหว้พระก่อนครับ
ส่วนองค์นี้เรียกว่าปู่ใหญ่ล้านบารมี
ครับก็จะพาไปดู ทางใหม่นะครับ เห็นคนเดินลงไปนะครับที่ว่า นครพุทธานุภาพ
โคมไฟก็ทำจากโลหะอย่างดี
ครับทำเป็นทาง ปูคล้ายพื้นหินอ่อนนะครับ ทำอย่างประณีตนะครับทางเดิน แล้วก็มีราวเหล็ก
เป็นพื้นแบบหยาบ กันลื่นตอนหน้าฝนได้ดี
เราต้องถอดหน้ากากนิดนะครับ หายใจไม่ทัน ไม่ไหว
เริ่มเข้าสู่ตำแหน่งสวก็เป็นแบบนี้แหละ
ทางเดินมีความ เป็นระเบียบนะครับ ออกแบบมาอย่างดีประณีต แล้วก็มีที่นั่งพักให้ด้วยนะครับสำหรับ คนเหนื่อยนะครับ
ดูแล้วก็คล้ายกับท่านพระอาจารย์สุระเตโช Hearr Dearw ก็จะพาเดินไปดูพระ ประจำวันเกิดปางต่างๆ
บริเวณนี้นี่สวยครับ
ก็มี ปางประทานพร ปางถวายเนตร ปางลำพึง ปางเปิดโลก ปางยืนประทานพร ปางห้ามญาติ อ้วนๆก็เป็นพระศรีอริยเมตไตร และก็ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ก็จะเป็นพระนอนนะครับ ซึ่งยาวแปดเมตรเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาไปเดินดูพระนอนครับ นี่แหละครับ คงจะเห็นนะครับเนี่ยพระศรีอริยเมตไตร เดี๋ยวก็จะลงไปดูพระนอนนะครับ ว่ากันว่ายาวถึงแปดเมตร นี่ครับ
มีพุทธศาสนิกชนนะครับ มาเยี่ยมชมมาทำบุญ ไม่ขาดสายเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่และก็คนแก่ ครับ ปางสายย่านครับ ประจำวันเสาร์นะ วันเสาร์ต้องพระนอน ดูหลักด้านหลังนะครับ หนุ่มน้อย เนี่ยครับ ก็คงจะสุด นอกนั้นก็ เป็นไหลเขาลงไปนะครับ ภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษ ข่าวสารปิดเพจไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเวลา หาข่าว โอเค ครับจะพาเดินไปดูพระพุทธรูปหินแกะสลัก บริเวณนี้ก็เห็นหลังพญา พญานาคไวๆ แกะสลักตามก้อนหินครับ ปางสมาธิปางมารวิชัย ปางประทานพร นะครับ เรามาดูด้านนี้ก่อน นะครับ นี่เป็นแกะสลักจากหินนะฮะ ครับมีความประณีตสวยงาม แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทด้วย ครับผม นี่ก็เป็นพญานาคคู่นะครับ แล้วก็พระพุทธรูปแกะสลัก
ปางนาคปก
อ๋อมีลิงมีช้างถวายน้ำนะฮะ ถวายน้ำผึ้งอะไรไม่รู้ อ๋อก้อนหินก็ทาสีดำแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูเต่าหิน ก่อนจะดูเต่า ก็ต้องดูพระก่อนครับ นี่ก็พระนอน ไปทางขวามือก็พระปางต่างๆ นะครับ สวยมากเลยครับพระนอน ช่วงสุดท้าย Hearr Dearw ก็จะพาดูภาพมุมสูง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรายการต่อไป ฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์นะครับ สวัสดีครับ